Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน เกี่ยวกับบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทย โดยคลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศการเล่นสงกรานต์ทางภาคใต้อย่างหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ โดยปีนี้หาดใหญ่เขาจัดเต็มสุดๆ หลังจากห่างหายไปกว่า 3 ปี ถึงขั้นปิดถนนสาดน้ำชุ่มฉ่ำมันกระจายกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ภายในงานยังมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มาเลเซียและสิงคโปร์ อัดแน่นเต็มถนนเสน่หานุสรณ์ท่ามกลางแสง สีเสียง ดังกระหึ่มทั่วทั้งเมืองหาดใหญ่ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้เห็นภาพบรรยากาศหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์กันเลย ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยเป็นชาวสิงคโปร์ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า สุดยอดสงกรานต์ประเทศไทย มันดีมาก ปีนี้หาดใหญ่เขาจัดเต็มจริง สมกับที่อัดอั้นมานานกว่า 3 ปี เนื่องจากก่อนหน้านั้นมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมาได้กล่าวว่า ครึกครื้นมาก หาดใหญ่ปีนี้จัดกันหลายที่ คนก็เยอะ ดีใจที่เห็นประเทศไทยกลับมาสร้างสีสันงานสงกรานต์ยามค่ำคืนอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าบรรยากาศเก่าๆกลับมาอีกครั้ง ทุกคนต่างรอคอยเทศกาลนี้ หลังจากว่างเว้นไปหลายปี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าโหมิดไนท์สงกรานต์แค่ได้เห็นภาพก็รู้สึกได้ถึงความสนุกแล้ว ดูสิทั้งแสงสีและผู้คนที่มากมายขนาดนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าว้าวไทยแลนด์สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปีนี้คนไทยเหมือนได้ปลดปล่อยในรอบ 3 ปีอลังการจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าดีใจกับประเทศไทยด้วย ที่ประเพณีกลับมาทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียก็ได้เข้ามากล่าวว่า สงขลามีความคิดดีมากเข้าใจคน เพราะกลางวันแดดร้อน คนจะไม่ค่อยออกนอกบ้าน แต่ถ้าเป็นกลางคืนก็จะเล่นได้อย่างสนุกไม่ต้องกลัวแดด ชื่นชมไอเดีย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าตั้งแต่โควิดหาดใหญ่ก็เงียบเหมือนเมืองร้าง ตอนนี้สถานการณ์เริ่มกลับมาเหมือนเดิม หากปีหน้ามีโอกาสฉันจะกลับมาเยือนหาดใหญ่อีกครั้ง ขอให้หาดใหญ่เจริญรุ่งเรือง ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ก็ได้เข้ามากล่าวว่า บรรยากาศยามค่ำคืนดีมาก ดูสิผู้คนสนุกสนานไร้ความกังวล ปล่อยสบายไม่มีใครสวมใส่หน้ากากอนามัย และหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ในทุกๆปี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสุขสันต์วันสงกรานต์และหน้าร้อน มันช่างดีจริงที่ได้เล่นน้ำสาดน้ำให้ร่างกายชุ่มฉ่ำเปียกปอนไปด้วยน้ำ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าแสงสีสวยงามมาก และผู้คนก็เยอะ คึกคักกันมาก สุขสันต์วันสงกรานต์ไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปีนี้ประเทศไทยได้ปลดปล่อยแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหวังว่าสงกรานต์ปีนี้จะเป็นวันที่น่าจดจำสำหรับพวกคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกับเทศกาลสงกรานต์ไทย สงกรานต์ที่มีหนึ่งเดียวในโลก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่เป็นช่วงเดียวในรอบปีที่ทุกคนทุกเพศทุกวัยได้สร้างรอยยิ้มและเล่นกันเหมือนเด็กๆ สุขสันต์วันสงกรานต์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเมืองนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในปีที่ยอดเยี่ยม ในการเริ่มต้นศักราชใหม่หลังวิกฤตโควิด-19 ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าขอบคุณประเพณีวัฒนธรรมไทย ที่มีมาแต่โบราณและยังคงรักษามันไว้ ฉันดีใจมากที่ได้เห็นเพื่อนบ้านในอาเซียนกลับมาสดใสอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าขอให้มีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่ไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสุดยอดสงกรานต์ไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเทศกาลสนุกเพื่อคนทั้งชาติ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าดีใจที่พวกคุณสนุกกับเทศกาลในประเทศไทย สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ และความคิดเห็นท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า ประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม และนี่คือช่วงเวลาที่ได้สาดน้ำและแบ่งปันความรักและรอยยิ้มเหล่านี้ให้กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือมาจากไหนเป็นชาติอะไร ก็สมควรเป็นเจ้าของความสุขเหล่านี้ได้ สุขสันต์วันสงกรานต์ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่ได้เห็นภาพบรรยากาศงานมิดไนท์สงกรานต์จังหวัดสงขลา ก็จะเห็นได้ว่าปีนี้คึกคักผู้คนหนาแน่นเป็นพิเศษ เนื่องจากงดจัดเทศกาลสงกรานต์มานานกว่า 3 ปี แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ